โอเค ก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ว่าอยากทำฟาร์ม อยากทำฟาร์ม อยากทำ ปศุสัตว์นะครับ ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ ซึ่งผมก็ ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ล้มลุกคลุกคลานนะครับ พี่น้อง ก็อยากจะมาเป็น กำลังใจนะครับ ให้พี่น้องนะครับนี่ พื้นที่ด้านหลังนะครับ พื้นที่ด้านหลังผมนะครับ นี่ครับ เป็นป่าที่ หว่านไว้นะครับ ผม หว่านไว้เป็นหญ้าลูซี่นะครับ เอาไว้ให้แกะกินในยามหน้าแล้งนะครับ ผม โอ้วันนี้ก็จะมาแชร์นะครับ ประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนี่ก็เลี้ยงตามกระแสนี่แหละครับ <coughs> เพราะว่าแพะนี่ เลี้ยงแล้ว ขายได้ดีนะครับ สมัยช่วง เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ ก็ทดลองเลี้ยงมากับเขานะครับ ทดลองเลี้ยงมา พอเลี้ยงแรกๆนี่มันมีปัญหาแบบว่า เราเลี้ยงน้อยตัวครับ เจ็ดแปดแม่พ่อค้าไม่ค่อยมีนะครับ โทรหาพ่อค้าพ่อค้าก็บอกว่าให้ เลี้ยงเยอะๆนะครับ มีแม่พันธุ์หลายๆตัวนะครับ เวลาไปจับจะได้เต็มเที่ยว พอเต็มเที่ยวแล้วก็จะได้แบบคุ้มทั้งเขาคุ้มทั้งเรานะครับ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆครับ ก็ทำตามที่พ่อค้าบอกนะครับ แล้วก็ขยายนะครับ ซื้อเพิ่ม สามสิบสี่สิบแม่เป็นหกสิบเจ็ดสิบครับ คราวนี้ก็ออกมาเยอะ ราคาก็ได้แรงอยู่ตอนนั้นร้อยสามสิบร้อยยี่สิบอยู่ ทั้งตัวมงตัวเมียขายได้ดีหมดเลยนะครับ เราก็คิดว่า เราตัดกฐินไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยต้องทำแปลงหญ้าครับ ทำแปลงหญ้าเพื่อขยายนะครับผม ขยายแปลง ขยายแปลงหญ้านะครับผม แล้วก็ผันตัวมาเป็นพ่อค้านะครับผม ตอนเลี้ยงแรกๆนี่ ก็ตายเยอะนะครับ คนเลี้ยงแรกๆนี่ ท้อหลายคนครับ เพื่อเมื่อเจอแบบ ตายเนาะ แพะแกะมันตาย หน้าฝนปีหกสี่ครับ น้ำท่วม พอน้ำท่วมแพะแกะตายนะครับ มันก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่า ท้อไม่อยากเลี้ยงนะครับผม แต่ก็กัดฟันลุยต่อครับ กัดฟันลุยต่อเพื่อที่จะ เติมฝันว่างั้น <laughs> เติมฝัน นะครับ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วครับ พี่น้องมันมันค่อนข้างตอบโจทย์เร็วนะครับสำหรับแพะนะครับ แพะในช่วงแรกๆครับ แต่มาเจอช่วงเศรษฐกิจไม่ดีครับ ช่วงหลังโควิดนะครับ มัน มันยังไงอะมัน ราคามันถูกครับหลังโควิดนะครับตอนตอนช่วงโควิดไม่เป็นไรครับคนเลี้ยงเยอะ เราเป็นพ่อค้าเราก็วิ่งส่งได้ทั่วประเทศ วิ่งมาหลายปีแล้วนะครับ แต่พอหลังโควิดนะครับเศรษฐกิจแย่ราคาถูกคนเลี้ยงก็หายนะครับผม พอผมผันตัวมาเป็นพ่อค้าเต็มระบบแล้วก็ มันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับเราเป็นพ่อค้าเรา แพะแกะถูกเราก็ซื้อถูก นะครับแพะแกะ แพงเราก็ซื้อแพงนะครับไม่มีปัญหาอะไร แค่เพิ่มยอดเฉยๆนะครับผม นะครับ ขอสวัสดีนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาพามาโชว์ฟาร์มนะครับชมฟาร์มนะครับที่ทำขึ้นนะครับ เนื้อที่ประมาณสามไร่กว่าๆครับก็เป็นไม่ใช่ฟาร์มแบบ เลี้ยงเพื่อยั่งยืนขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมเป็นพ่อค้าเนาะ ก็เลี้ยงแบบว่า เอ่อเอามาพักนะครับซื้อมาขายไปเอามาพักเนาะเอามาพักเก็บไว้ทีละห้าสิบตัวสิบตัวยี่สิบตัว ทั้งแพะทั้งแกะนะครับก็เอามาพักไว้ นี่ครับแปลงหญ้าด้านหลังเนาะ ส่วนฟาร์มอยู่ตรงนู้นครับด้านหน้า เราซื้อมาพักไว้นะครับเราเอาไว้ตรง ที่บ้านเราที่เดิมนะครับที่ว่าลงคลิปประจำครับตรงนั้นมันจะค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็ เกรงใจเพื่อนบ้านนะครับผม ก็เลยแบบว่า เอามาไว้ ข้างนอกดีกว่านะครับผม แปลงนี้ก็ สามไร่ครึ่งนะครับผมสามไร่ครึ่ง ก็มีแต่เงินแพะเงินแกะนี่แหละครับที่ซื้อ ซื้อทีละสองงานสามงานเก็บมาหลายปีนะ ตอนนี้ก็ล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อยครับผม ล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำโรงเรือนนะครับผมทำโรงเรือนเรียบร้อยนะครับ พอทำโรงเรือนเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาแกะมาไว้นะครับ แกะที่บ้านก็เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับตอนนี้ แกะที่บ้านเหลือไม่กี่ตัวนะครับโรงเรือนเรา อันนี้ก็ทำยังไม่เสร็จนะครับล้อมรั้วเรียบร้อยครับ อยากหนุนใจนะครับพี่น้องที่ว่าอยาก สร้างงานนะครับเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่ ต้องบอกก่อนว่าไม่รวยนะครับทำแล้วไม่รวยนะ แต่ทำแล้ว ยั่งยืนนะครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ เลี้ยงเป็นอาชีพนะครับ อาชีพอย่างผมคือพ่อค้าเนาะแบบถ้าเกิดเลี้ยงแล้ว หรือว่าทำไปแล้วเนี่ย หยุดเลี้ยงหยุดซื้อหยุดขายนะครับก็ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่โครงสร้างนะครับแบบนี้ แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงแล้วนะครับ ท่านหยุดซื้อหยุดขายท่านท่านหยุด ท่านหยุดอาชีพนี้เมื่อไหร่นะครับ ท่านก็จะมีแพะแกะอยู่ในคอกในฟาร์ม ท่านขายทำทุนต่อยอดอาชีพอื่นได้นะครับผม ก็พามาดูนะครับโคกนะครับของผมใช้เหล็กทำทั้งหมดนะครับ <coughs> วันนี้ว่างนะครับอยู่บ้านนะครับ เมื่อเช้าไปส่งแกะมาแล้วนะครับที่ ชัยบาดาลนะครับ ใครเห็นก็บอกว่าทำไมทำใหญ่จังนะครับชาวบ้าน แต่ว่าเรา เราทำใหญ่ไว้นะครับเพราะเรารู้ว่าระบบ ระบบการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะและการ กักตุนแกะนะครับว่าเราเลี้ยงแบบไหนนะครับเราเก็บไว้ยังไงนะครับ เรามีแปลงปล่อยนะครับ เรามีแปลงปล่อยก็ให้ลูกค้าเข้ามาดูนะครับ ลูกค้าก็จะรู้พิกัดนะครับเพราะว่า ทั้งติดต่อในทางแอปฟ้านะครับ แอปฟ้าแอปดำก็จะมีผู้ติดตามอยู่นะครับ ท่านไหนเขาไม่มีแพะไม่มีแกะเขาก็ทักเข้ามานะครับเราก็มีให้เขาเรื่อยๆนะครับ แต่บางครั้งก็เกลี้ยงคอกเหมือนกันครับไม่มีเนาะ ใช้โครงสร้างเหล็กครับพี่น้องหลังคาเมทัลชีต ก็เป็นหลังคาที่ว่ามือหนึ่งเลยเหล็กมือหนึ่งนะครับ โอ้ก็วอกเรียบร้อยนะครับผม ใช้ตะข่าย นี่ครับใช้ตะข่ายลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องเผื่อท่านใดอยากไปทำตามนะครับ ใช้ตะข่ายถักปมนะครับสีล่างห่างบนนะครับเสาห่างประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรสองเมตรห้าสิบนะครับตามงบนะครับ ถ้าเราใช้เสาห่างเยอะ มันจะตกท้องช้างนะครับตะข่ายหมาจะมุดเข้ามาได้นะครับนี่ นี่ก็ขึงไว้นานแล้วครับนี่ตะข่ายขึงไว้จนหญ้าท่วมหมดแล้ว ฟาร์มนี้ผมเริ่มทำ ตั้งใจมา ฝังหลักรั้วนะครับกลางตะข่ายนี่ก็โอ้หลายเดือนแล้วครับ ส่วนวันนี้ก็เริ่มมาทำใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะจัดระบบ ข้างในกั้นห้องนะครับกั้นห้อง แกะมาชุดหนึ่งก็จะไว้ห้องเดียวกันมาคนละทีมก็แยกห้องกันอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้านะครับ <coughs> น้ำท่วมหน่อยนะครับเดี๋ยวหน้าแล้ง เคลียร์พื้นที่อีกนะครับ ถมที่ก็หมดเยอะครับพี่น้อง หมดเยอะก็ต้องลุยต่อเนาะ นี่ครับอันนี้เพิ่งเพิ่งกางตะข่ายอันนี้ใหม่ๆเลยนะครับผมเนี่ย กางตะข่ายใหม่ๆเลยนะครับ ทำได้ไม่กี่เดือนนะครับ ต้องทยอยทำครับใช้งบประมาณเยอะพี่น้องต้องทยอยทำทีละ ล็อกทีละห้องเอานะครับ เงินค่าแรงช่างก็แพงอยู่นะครับ ไหนจะค่าเหล็กอีกนะครับค่าตะข่ายนะครับ ลงทุนเริ่มจากศูนย์เลยนะครับตรงนี้ครับไม่ใช่ที่ของผมนะครับผมซื้อตั้งแต่ ห้าหกปีแล้วมั้งซื้อทีละไร่สองไร่นะครับ เดิมทีเป็นบ่อนะครับตรงนี้เป็นบ่อแบบลอยขุดดินเอาไป ขายครับช่วงประมาณสิบยี่สิบปีที่แล้ว ผมก็มาซื้อบ่อเก่าเขานะครับ ซื้อบ่อเก่านะครับแล้วก็ถม หมดไปสองร้อยสามร้อยรถแล้วนะครับ นี่ครับก็จะสร้างฟาร์มไว้นะครับ <coughs> มันจะได้ตัดปัญหาเรื่องอาหารนะครับ ในช่วงที่ว่าไม่ใช่ฤดูแล้งนะฤดูแล้งเราก็เสริมบ้างนะครับ ในฤดูฝนแบบนี้เรามาขังไว้นะครับ พี่น้องเข้ามาดู เข้ามาดูแกะก็มีพื้นที่จอดรถนะครับ มีพื้นที่ ถอยเข้าถอยออกนะครับ ถ้าเป็น คนที่เคยซื้อขายกับผมนะครับ มาซื้อที่บ้านจะจะรู้ครับว่าที่บ้านผมทางเข้าแคบๆครับ พอดีรถกระบะเลยนะครับถ้าฝีมือไม่จริงนี่ถอยเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ ทางเข้าแคบมากนะครับ อันนี้เราก็ตัดปัญหาตรงนั้นมาทำพื้นที่กว้างๆข้างนอกครับรถมาจอดรอได้ เวลาแพะแกะมาแล้วก็ปล่อยปล่อยลงแปลงหญ้าได้เลยครับ หญ้าหญ้าโซนนี้จะเป็นหญ้าโซนธรรมชาติครับ แต่โซนด้านในตรงนู้นจะเป็นลูซี่ที่เราหว่านไว้ หว่านทิ้งไว้หลายปีนะครับ ใครเห็นเขาก็บอกว่าทำไมไม่ปลูกอ้อยปลูกมันไม่ทำ ข้าวโพด หรือว่าทำนาไว้กินข้าวนะครับ <coughs> คือ ผมไม่ได้ถนัดในเรื่องนั้นนะครับ ผม ถนัดในการทำแบบนี้เนาะ บางทีคนแถวบ้านไม่เข้าใจ <laughs> พื้นที่ตำบลที่ผมอยู่นะครับอำเภอที่ผมอยู่ก็ว่าได้ครับมีคนที่ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอย่างผมนี่ <coughs> ไม่กี่รายนะครับ ยิ่งในตำบลที่ผมอยู่นี่น่าจะมีผมรายเดียวเลยแล้วมั้งเนี่ยครับ เขาก็ไม่รู้ครับว่าผมทำแพะทำแกะไปขายที่ไหนไปซื้อที่ไหนนะครับ ก็เหมือนกับพี่น้องหลายๆคนนั่นแหละครับ ที่ว่า ไม่รู้ว่าเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับ ผม อันนี้คุยเรื่องตลาดนั่นเลยนะครับ ตลาดแพะแกะไม่มีปัญหานะครับ พี่น้องมุสลิมนะครับ มุสลิม เชื้อสายไทยสัญชาติไทยนะครับ อาจจะเป็นพี่น้องทางใต้ทางเหนือ ตอนนี้บริโภคเนื้อแพะเนื้อแกะหมดครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ขายได้ แล้วไหนจะเป็นพี่น้องเพื่อนบ้านพม่าลาว นะครับ เวียดนามนะครับเอารวมเขมรด้วยก็ได้ช่วงนี้ <laughs> ก็ยังบริโภคนะครับ ทั้งที่มาทำงานในไทยนะครับ ทำงานในไทยแล้วก็ทั้งที่มา ชายแดนนะครับ ที่เราส่งออกชายแดนตั้งแต่ลาวเขมร พม่านะครับ แต่ตอนนี้ด่านปิดนะครับ ยังส่งไม่ได้ ก็วิ่งส่งในประเทศไปก่อนนะครับ พี่น้อง เพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็พี่น้องมุสลิมนะครับ บริโภคเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อแพะครับ โดยเฉพาะเนื้อแพะนี่คือ ขาดไม่ได้เลยนะครับ เหมือนเรากินหมูกินวัวนะครับ กินเนื้อหมูเนื้อวัวบ้านเราเนี่ยครับเขาก็กินทุกวันนะครับ ดังนั้นตลาดอันนี้คือตลาดเนื้อพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับ ผม ตลาดเนื้อนี่ เต็มระบบแน่นอนนะครับ ตลาดเนื้อไม่มีปัญหานะครับ ส่วนตลาดสายพันธุ์นะครับ พี่น้องตลาดสายพันธุ์นะครับ <coughs> ตลาดสายพันธุ์นี่ไม่มีปัญหาเลย นะครับ เพราะว่า ตอนนี้คนกลับมาเลี้ยง แพะแกะเยอะครับ คนกลับมาเลี้ยงเยอะเลยนะครับ เพราะว่า กระแสอ้าวนั่นก็คือนับหนึ่งไปด้วยนะครับ เพราะว่ากระแสค่อนข้างแรงกว่าแต่ก่อนนะครับ แพะแกะตอนนี้โลละร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนะครับ ลูกขุนไซส์เล็กนะครับ ไซส์ใหญ่ก็ร้อยสิบร้อยห้าบาทร้อยยี่สิบ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ การขนส่งนะครับผม ไกลไกลพ่อค้าแม่ค้ายังไงนะครับ ตัวเมียสาวก็โลละร้อยแล้วตอนนี้ทั้งแพะทั้งแกะนะครับร้อยหนึ่งเก้าสิบได้แล้วครับ แม่พันธุ์บางพื้นที่ก็ซื้อเป็นโลนะครับ บางพื้นที่ก็ซื้อยกตัวเหมาตัวสามพันสี่พันนะครับ <coughs> ขายได้ครับยังไงก็ขายได้นะท่านเลี้ยงให้รอดแล้วยังไง ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ประเด็นแรกก่อนเลี้ยงนะครับ ต้องถามใจตัวเองก่อนว่า เรารักสัตว์หรือเปล่านะครับ เรารักแพะแกะหรือเปล่านะครับ พี่น้อง ถ้าเรารักแพะรักแกะนะครับ เราเลี้ยงได้นะครับ ปัจจัยเรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าแต่ก่อนอย่างที่ผมบอกไปว่า ราคามันถูกครับ ตัวผู้ขุนอ่ะเหลือโลละหกสิบห้าสิบบาทนะครับ ผมเคยซื้อนะครับ จากร้อยหนึ่งนี่ขาดร้อยยังถ้ายืนพื้นอยู่ร้อยนี่อยู่ได้ครับ แต่ถ้าเกิด หลุดร้อยลงมาห้าสิบหกสิบนี่แย่เลยนะครับสำหรับราคา แต่ถ้าเรามีใจที่รักนะครับ เราเลี้ยงได้ครับ เราเลี้ยงได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็มีคนซื้อนะครับ ถูกได้ก็ซื้อ แต่เราเลี้ยงเราไม่ได้ลงทุนเรื่องอาหงอาหารอะไรนะครับ เราอาจจะเสียเวลานะครับ <coughs> แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบว่า เป็นอาชีพจริงๆสามสิบห้าสิบแม่ ปีสองปีแรกคืนทุนแน่นอนครับ พอหลังจากนั้นราคาถูกราคาแพงเราก็อยู่ได้นะครับผม อย่าไปตามกระแสนะครับว่าถูกขายยก ตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยโอ้โห พี่บังกัน พี่บังมาเล่าให้ฟังบอก ซื้อสนุกเลยนะครับผม พอกลับมาแพงคราวนี้เราต้องกลับไปซื้อบังอีกครับ เราไปกลับกลับไปซื้อพี่บังอีก แพงเลยครับคราวนี้ ตอนนี้แม่พันธุ์มีสามพันถึงสี่พันห้าพันก็มีนะครับสำหรับแพะแกะนะครับ ตาม ขนาดและความสวยงามนะครับ พี่น้อง ดังนั้นเลี้ยงต้องถามใจตัวเองก่อนว่า เรา รักที่จะเลี้ยงหรือรักที่จะทำงานตรงนี้หรือเปล่านะครับผม ถ้าเรารักที่จะทำงานตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ ราคาไม่ใช่ประเด็นนะครับ เราเลี้ยงให้รอดนะครับผม แล้วส่วนเรื่องการตลาด มีพ่อค้าถึงพื้นที่แน่นอนครับ ถ้าท่านไหนอยู่ไกลก็ ทักเข้ามาถามได้นะครับ เรามีเครือข่ายนะครับ พี่น้อง พ่อค้าแพะแกะก็มีเครือข่าย ผมไปไม่ได้ก็มีคนที่อยู่ไกลที่เขาซื้อได้นะครับผม ราคาไม่ห่างกันมากห้าบาทสิบบาท ขายได้ขายเลยครับพี่น้อง ถ้าคิดว่ามันเป็นภาระนะครับสำหรับลูกขุน พอมันโตแล้วเนี่ย มันจะทับแม่ทับสาวมันจะมั่วกันไปหมดนะครับ เราขายเลยดีกว่านะครับ เรื่องการตลาดไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นประเด็นแรกนะครับ คือเรื่องเอ่อ ใจต้องรักก่อนนะครับ ประเด็นที่สอง บริหารจัดการฟาร์มครับ อันนี้ไม่ต้องไปเรียนอะไรมาครับ เรา เราดูออกครับ เราอยู่บ้านนอกบ้านๆของเราเราดูออกอยู่แล้วว่า การบริหารจัดการนะครับ ฟาร์มแพะฟาร์มแกะของเราเนี่ย ประเด็นแรกเลยมันต้อง ต้องมีแปลงหญ้านะครับ หรือต้องมีแหล่งอาหารนะครับ สำหรับแหล่งอาหาร จะแบ่งออกเป็นสองประเด็นนะครับ คือ เลี้ยงแบบฟาร์มปิดนะครับ คือตัดให้กินนะครับ อันนี้อาจจะจำนวนน้อยหรือว่าจำนวนมากก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ เอาแค่ตัดไหวนะครับ หน้าแล้งหายากไหมหญ้ามีเขียวๆไหมกระถิน เต็มระบบหรือเปล่านะครับผม ถ้าอาหารท่านคิดว่าตลอดรอดปีนะครับผมหรือว่ามีอาหารเสริมแบบไหน ท่านหาได้เลยนะครับ เลี้ยงได้นะครับ นั่นคือข้อที่หนึ่งคือจัดระบบฟาร์มนะครับ ก็แยกย่อยออกมาเป็นเรื่องอาหารนะครับ เรื่องอาหารสำคัญมากครับสำหรับไร่ทุ่งก็ต้องมีแปลงหญ้าที่จะปล่อยบ้าง มีพื้นที่สาธารณะ ใกล้เขื่อนใกล้คลองใกล้ที่ชุม ชุมชนอะไรเงี้ยครับใกล้แบบอะไร เขาเรียกว่าป่าชุมชนอ่าใกล้ป่าชุมชนนะครับ มีแปลงสาธารณะ ร้อยไร่สิบไร่อะไรก็แล้วแต่นะครับ มีที่ราชพัสดุอะไรเงี้ยที่ของหลวงครับที่เราปล่อยได้เงี้ย ให้แพะให้แกะเรากินได้ อันนี้เรื่องอาหารนะครับ ต้องจัดระบบให้ดี ส่วนเรื่องอ่าต่อไปก็คือเรื่องโรงเรือนนะครับ บางคนมีเงินนะครับ ลงแต่แพะแต่แกะหมดนะครับ คิดว่า แพะแกะอยู่ยังไงก็ได้ ไม่ใช่นะครับ แพะแกะนี่คือต้อง ต้องอยู่อยู่ดีค่อนข้างดีนิดนึงนะครับ บางที่ยกพื้นให้นะครับ ยกพื้นสูงครับ บางที่ให้นอนกับดินนะครับ มันแล้วแต่พื้นที่ครับ ไม่มีอะไรถูกนะครับ นอนดินนอนฝุ่นได้ครับ ไม่มีปัญหา ปล่อยไล่ทุ่งได้อ่าเราทำพยาธิบ่อยๆนะครับ ผม เรื่องยงเรื่องยาเราก็ต้องศึกษานะครับ ต้องศึกษาหาข้อมูลเยอะครับ ก่อนที่จะลงทุนเลี้ยง แล้วก็เรื่อง การขนส่งนะครับ ที่เราเลี้ยงอยู่มีพ่อค้าไหมนะครับ มีตลาดไหมใกล้ๆเออเวลาเขาเข้าไปซื้อเข้าไปขายเขาเข้ายากออกยากไหมเนี่ย ต้องวางระบบให้หมดครับ ไม่มีปัญหาอะไรที่เราทำไม่ได้ <laughs> ถ้าเราเลี้ยงแล้วนะครับนี่มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ย ซื้อแกะอย่างเดียว ซื้อแพะอย่างเดียวครับ ให้อยู่คอกดินนะฝนตกก็อยู่กับเป็นขี้โคลนผมเคยไปเห็นนะครับ เคยไปส่งแกะแบบเอาแกะไปสวยๆเลย พอลงคอกปั๊บเขาไล่เขาคอกแบบขี้โคลนครึ่งแข้งครับเหมือนเหมือนเหมือนฝูงควายครับ มันอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ ทั้งยุงทั้งแฉะนะครับ ปากเท้าเปื่อยมีหมาแน่นอนนะครับ หลายอย่างครับ ดังนั้นเราต้องจัดระบบฟาร์มให้เหมาะกับพื้นที่นะครับ ผมหน้าแล้งนอนฝุ่นนอนดินได้คอกดินได้ร้อนๆนะครับ น้ำอย่าให้ขาดนะครับ น้ำดื่มเปลี่ยนทุกวันเนาะ ส่วนหน้าฝนนี่ยกพื้นให้เขาหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ ชั้นสองสวยๆหน่อยให้เขาแบบนอนแบบไม่มีความแฉะไม่มีกลิ่นแก๊สแอมโมเนียจากฉี่ ให้ สะท้อนขึ้นไปนะครับทำให้ป่วยนะครับพอป่วยตายนะครับพอตายขาดทุน ขาดทุนปุ๊บนี่เราก็ ท้อครับหมดกำลังใจที่จะเลี้ยงนะครับ ลงทุนเป็นแสนซื้อตัวมาตัวสี่สาห้าพันขายตัวละพันสองพันนะครับ แล้วก็ทำให้เข็ดไปเลย นะครับผม ดังนั้นการเลี้ยงแพะแกะนี่ต้องวางระบบให้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องยาครับ ยานี่ สามัญประจำคอกเลยนะครับ ออกซี่ แอล เอ นะครับถ่ายพยาธิยาบำรุงพวกนี้นะครับ ต้อง ใช้หลายอย่างครับผม เราก็ต้องศึกษาทีละขั้นตอนนะครับว่า แกะป่วยเป็นแบบนี้เราใช้ยาแบบไหนหายแบบไหนไม่หายนะครับผม นี่ครับต้องศึกษาค่อนข้างเยอะครับบางคน ยังไม่มีเวลาเลี้ยงนะครับแต่ชอบชอบที่จะเลี้ยงนะครับ ชอบที่จะเลี้ยงก็ ศึกษาหาข้อมูลไปก่อนนะครับ มีเวลาแล้วค่อยว่ากันนะครับผม โอ้ร้อนเว้ย เดี๋ยวเข้าลมก่อนพี่น้อง ศึกษาหาข้อมูลครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องศึกษาหาข้อมูลเสร็จแล้วก็ลงทุนเลี้ยงได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับคุณจะเลี้ยงห้าตัวสิบตัวนะครับ คืนกำไรแน่ๆเลยคุณต้องเลี้ยงฟรีหนึ่งปีนะครับ สมมุติว่ามีเลี้ยงเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่สิบแม่เอามาสิบแม่นะครับสิบแม่พันเนี่ย เราซื้อมาสมมุติว่าซื้อมาตัวละสามพันสิบแม่สามหมื่นนะครับ สิบแม่สามหมื่น ท้องท้องเลยนะครับ เลี้ยงไปประมาณสามถึงห้าเดือน คุณจะได้ลูกหนึ่งชุดนะครับผมอันนี้คือซื้อแม่นะ อธิบายเรื่องการซื้อแม่ ได้ลูกหนึ่งชุด สิบถึงยี่สิบตัวนะครับลูกมัน ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้แหละ คุณเลี้ยงไปอีกห้าเดือนคุณขายลูกมันเลย ในกรณีแกะนี่จะเลี้ยงแค่สามเดือนก่อนเดี๋ยวอธิบายเป็นเรื่องแกะไปก่อนนะ เลี้ยงมา สิบตัวสามเดือนคุณได้ขายแล้วนะครับ สามเดือนรวมกับห้าเดือนก็จะเป็นแปดเดือนคุณได้ขายชุดแรก ตีไปเลยเลี้ยงสามเดือนนี่ยังไงตัวละสองพันห้าได้อยู่แล้วนะครับ อ่าตัวผู้ตัวเมียราคาตอนนี้เนาะ คุณก็จะได้อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าก่อนคุณที่ซื้อมาสามหมื่นนะนี่ กำไรอยู่ในคอกแม่มันซื้อมาสามหมื่น ลูกขายลูกไปแล้วได้สองหมื่นห้าคุณก็จะเหลือห้าพัน กำไรอยู่ในคอกนะครับอันนี้เลี้ยงแค่แปดเดือนนะ คือห้าเดือน ท้อง คลอดเรียบร้อยพอสามเดือนต่อมาก็ขายลูกมันในระหว่างที่ขายลูกมันเนี่ยครับ เอ่อ เขาก็จะท้องอีกสามเดือนที่ขายลูกเขาอะ พอขายลูกเขาไปเสร็จแล้วนะครับ อีกสองเดือน ของเก่าด้วยห้าสามอีกสองเดือนก็จะเป็นแปดเดือน คุณก็จะคลอดลูกใหม่แล้วนะครับ แกะก็จะคลอดลูกใหม่ เลี้ยงไปอีกสามเดือนก็เป็นสิบเอ็ดเดือนสิบสามเดือน เป็นสิบสามเดือนคุณก็จะได้รุ่นสองอันนี้กำไรนะครับ อันนี้เผื่อตายบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ในกรณีที่ซื้อแกะท้องนะครับ แพะท้องนะครับผม แต่ถ้าเราซื้อแกะสาว แพะสาวนะครับ ราคาถูกหน่อยนะครับ แต่การใช้งานนานเหลือเกินนะครับผม แต่คราวนี้การคืนทุนมันจะเป็นจากปีหนึ่งก็จะเป็นปีครึ่งสองปี เพราะว่าแกะสาวต้องมาท้องใหม่ พอแกะสาวท้องใหม่ปุ๊บมันก็จะเริ่มนับหนึ่งห้าเดือนนะครับห้าเดือน จากที่ว่ามาสามเดือนก็จะคลอดเลยคราวนี้คุณต้องเริ่มใหม่ คุณมาเลี้ยงฟรีประมาณครึ่งปีหกเดือนนะครับ แล้วก็ทับอีก <coughs> ตั้งท้องอีกห้าเดือนหกเดือนก็เป็นปีหนึ่ง แล้วก็กว่าจะคลอดอีกก็ประมาณอีกห้าเดือน ปีครึ่งนะครับ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดเดือน คุณถึงจะได้ชุดแรก ดังนั้นถ้าเป็นแกะสาวแพะสาวจะได้อยู่ประมาณสองปีนะครับผมสองปีถึงจะคืนทุนนะครับ แต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์จะคืนทุนเร็ว แต่ข้อดีข้อเสียนะครับ คือแม่พันธุ์เนี่ย เราจะ <coughs> มีอายุการใช้งานที่สั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่ซื้อมาสิบแม่เนี่ยเขาอายุเท่าไหร่แล้ว เขาจะท้องได้อีกกี่คอก กี่ชุด มีโรคอะไรติดตัวมาบ้าง อายุมากอายุน้อยนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ แต่ถ้าข้อดีคือมาปุ๊บติดลูกปั๊บ บางตัวท้องมาได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้เลย อยากให้ได้แม่ลูกนะครับ แม่ลูกนี่คือไวมากครับ เอามาเลี้ยงสองเดือนขายคืนทุนเลยนะครับ แต่มันหายากครับ จังหวะดีๆ บางทีมันก็ราคาสูงหน่อยนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ส่วนแกะสาวเราก็เลี้ยงประมาณปีปีครึ่งครับ ถึงจะได้ลูกเขา นอกจากเราจะเลี้ยงมาพอโตปุ๊บเราก็ขายนะครับ อันนี้ในกรณีที่ว่าเลี้ยงปีสองปีนี่ คุณได้ซื้อได้ขายได้ได้ทุนคืนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเอ่อเลี้ยงเพื่อขายต่อนะครับ ผมบางคนไปไม่รอดเลยเงี้ยเลี้ยงสองสามเดือนมีปัญหาธุระต้องใช้เงิน หรือว่ามีงานอย่างอื่นที่ดีกว่าก็ต้องขายออก คุณขายออกยังไงก็ขาดทุนนะครับ ผมถ้าเขาเรายังไม่ได้ขายลูกเขาสักหนึ่งชุดเนี่ยครับยังไงขาดทุนแน่นอน คุณซื้อแม่ท้องๆมาเลย จะคลอดอยู่แล้วมีธุระต้องใช้เงิน มีปัญหาข้างบ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณขายออก คุณซื้อแม่สามพันขายได้สามพันเท่าทุนนี่ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ บางทีซื้อสองพันสองพันห้านะครับผม คุณก็ต้องขายขาดทุนและเสียเวลาไปด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเราจะเลี้ยงเราต้องเลี้ยงให้มันได้กำไรนี่คือจะต้องเลี้ยงประมาณปีหนึ่งปีครึ่งสองปีนะครับสำหรับแม่พันธุ์ ส่วนสาวนี่ปีครึ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับผมค่อนข้างคืนทุนช้านะครับ แต่พอหลังจากที่เขาคืนทุนให้เราแล้วปีครึ่งสองปีไปแล้วเนี่ยแม่พันธุ์สาวที่เราซื้อมาเนี่ยหนึ่งเราลงทุนถูก เสียเวลามากหน่อย แต่ว่า เราจะได้แม่พันธุ์ที่อยู่กับเราได้ประมาณ ห้าปีสิบปีได้เลยนะครับ เริ่มแบบเริ่มช้าหน่อยแต่ว่าออกตัวได้ยาวๆนะครับผมเป็นเครื่องดีเซล <laughs> เครื่องดีเซลนะครับ สตาร์ทช้านะครับ เครื่องร้อนช้าหน่อย แต่ถ้าร้อนแล้วยาวๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้เร็วให้ไวดึงทุนเร็วๆต้องแม่พันธุ์แม่ลูก อันนี้คือการลงทุนนะครับ ส่วนสายขุนก็ ราคาโลต่อโลครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ไม่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า เอาแกะเอาแพะลูกขุนสิบกว่าโลไปขุนเนี่ย สิบห้าโลไปขายยี่สิบโลบางคนถนัด อันนี้คือเซียนๆแล้วเขาถนัดเขาหาเลี้ยงได้นะครับเขาหาเลี้ยงเขาหาต่อยอดได้ แต่มือใหม่ไม่แนะนำนะครับ เลี้ยงไม่ดี เวลาเขาหย่านมแม่เขามาบางทีมาลำไส้อักเสบมาป่วยนู่นนี่ตายนะครับ แล้วลงทุนสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ โลร้อยสามสิบร้อยยี่สิบก็หายากแล้วนะครับ ซื้อไปยี่สิบห้าโลก็เท่าไหร่แล้วพันเจ็ดพันแปดแล้วจะสองพันแล้วนะครับ ไปเลี้ยงเป็นเดือนถึงจะขายได้สองพันกว่าบาท ดังนั้นต้องลงทุนจำนวนตัวเยอะๆนะครับสี่สิบห้าสิบตัวถึงจะได้เงินก้อน แล้วสี่สิบห้าสิบตัวเราต้องมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะครับทำยาเป็นถ่ายพยาธิ อาหารแบบทั้งอาหารข้นอาหารหยาบแล้วก็หญ้ากระทงกระถินต้องพร้อมนะครับ สำหรับมือใหม่ยากเลยแบบนี้นะครับผม ก็เป็นว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเลี้ยงก็ ทักเข้ามาคุยกันได้ครับ ศึกษาหาข้อมูลไปก่อนครับ สืบเยอะๆ <laughs> โทรมานะครับผม ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ ห้า ศูนย์ สอง นะครับ หรือทักไปที่ Facebook นะครับ สรรเสริญวาทะดำรงเจริญนะครับผม เป็นรูปผมถ่ายรูปอยู่กับแกะเขาโค้งๆนะครับ เข้ามาคุยเข้ามาทักกันได้นะครับผม ยังไงฝากพี่น้องฝาก กดติดตามให้หน่อยนะครับพอดีกำลังปั้นช่องนะครับ แล้วก็มีเคล็ดลับหรือว่าความรู้อะไรดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะหรือการตลาดราคงราคาเราก็จะอัปเดต ให้ทุกวันนะครับ ตามคลิปทรงคลิปสั้นที่ผมทำไปในในทุกทุกวันนะครับ ผมจะลงวันละสองคลิปนะครับ วันนี้ว่างครับก็เลยมาลงคลิปยาวให้มาลง ไลฟ์สดนะครับเผื่อพี่น้องท่านใด สงสัยนะครับ ผมก็ทักเข้าไปถามได้ สำหรับวันนี้อากาศร้อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแค่นี้ก่อน <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ